จากกรณีการเสียชีวิตของดารานักแสดงสาวแตงโมนิดาได้มีข้อสงสัยในโลกโซเชียลว่าแม่แตงโมนิดาได้มีการขนกระเป๋าแบรนด์เนมทิ้งไว้แต่แมวใช่หรือไม่ โดยโลกออนไลน์ต่างคาใจเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวพร้อมกับมีการแฮชแท็กหนุ่มกรรชัยให้ถามกลางรายการโหนกระแสด้วย โดยชาวเน็ตได้โพสต์ข้อความระบุว่าดูสัมภาษณ์ก็รู้ได้ด้วยตัวเองรวมไปถึงคนทั้งประเทศก็รู้ไม่ต้องไปถามพี่หนุ่มแตงโมโหนกระแสและมีแม่เมื่อพร้อม พี่หนุ่มฝากถามแม่หน่อยจริงหรือเปล่าที่แม่ขนกระเป๋าแบรนด์เนมน้องไปหมดทิ้งไว้แต่แมวแม่ไม่เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วถามเลยครับ ข้อความดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย ล่าสุดพิธีกรนักแสดงสาวแพท ณปภาก็ได้มีการเปิดปากคอนเฟิร์มวงในแฉแม่แตงโมนิดาเข้าไปหยิบของในบ้านจริงโดยในการไลฟ์สดใน ติ๊กต็อก ของเพื่อนสนิทของแพท ณปภาได้พูดประเด็นนี้ขึ้นมาโดยแพท ณปภาบอกว่า เอางี้นะเจนวงในนะเจนทุกคนที่แม่เอ่ยถึงอ่ะเขารู้เขารู้ โดยเจนก็เลยถามกลับว่าเขารู้ว่า แพท ณปภาจึงตอบกลับมาว่า ว่าแม่เป็นยังไงจากนั้นเจนจึงบอกว่าแรงมากแล้ววันแรกๆเราก็เชียร์กันจากนั้นแพท ณปภากล่าวว่าแพทขออนุญาตไม่เอ่ยถึงกระติกนะคะเพราะว่าในความเป็นเพื่อนเจนไม่เคยทำกับฉันแบบนี้และแพทรู้ว่าถ้าวันหนึ่งแพทเป็นอย่างนั้นเจนก็จะไม่ทิ้งให้แพทเป็นอยู่ในนั้นคนเดียวจบเพราะฉะนั้นในส่วนของกระติกแพทไม่แตะจบแต่อันนี้แพทหมายถึงว่าแพทมีการถามส่วนตัวว่าเป็นอย่างที่แพทคิดใช่ไหมว่าทำไมเพื่อนๆโมถึงเป็นแบบนี้ เพื่อนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านั่นแหละทำไมโมถึงไม่เคยแตะแม่ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาว่าทำไมเราได้แต่ข่าวพ่อแล้วค่อยมารู้ทีหลังจากแม่ เห็นพี่หนุ่มพูดว่าตอนที่พ่อเสียมีข่าวมาว่าแม่แอบเข้าบ้านเพื่อที่จะไปหยิบของอะไรและพี่แตงโมเปลี่ยนรหัสบ้านอะไรเห็นพูดในโหนกระแส ถูกต้องจนทุกวันนี้ขออนุญาตนะคะก็มีวงในออกมาบอกว่าเข้าไปแล้วด้วยแล้วหยิบจริงป่ะเรื่องจริง อันนี้คือวงในแต่นี่คือวงในที่แพทพูดได้แค่นี้แต่แพทไม่สามารถบอกได้ว่าได้มาจากใครแต่เหมือนแบบวงการมันก็ไม่ได้กว้างมากมันก็แอบแคบด้วยซ้ำบางอย่างมันก็เข้าหูเราโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ด้านนางพนิดาศิรายุทธโยธินแม่ของดาราสาวแตงโมนิดากล่าวว่ายังไม่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านของแตงโมส่วนประเด็นที่แพทบอกนั้นจริงๆที่หยิบมาคือโทรศัพท์และกุญแจของน้องโม ส่วนทรัพย์สินอื่นๆยังไม่ได้หยิบไม่มีการเปลี่ยนรหัสเข้าบ้านรหัสบ้านแตงโมมีคนรู้ยี่สิบคนที่เขาเข้าได้เป็นคนที่มาอยู่เป็นเพื่อนน้องโมตอนพ่อเสียและทางนิติบุคคลก็ช่วยดูอยู่แล้วว่าหากใครแปลกหน้าเขาไม่ให้เข้าในหมู่บ้านแล้วยกเว้นคุณแม่คนเดียวที่เข้าได้เพราะมีคนเอากรมธรรม์นี้ไปตัดซองอ่านก่อนที่ตนจะเห็นแล้วเก็บที่เดิมที่ตู้จดหมายซึ่งไม่ทราบว่าเป็นใครแต่ไม่ควรไปทำยืนยันว่าที่ผ่านมาตนไม่เคยเอาของอะไรของโมมาซึ่งสมุดธนาคารเจ้าหน้าที่ดูแลบัญชีน้องโมเอาไปหนึ่งเล่มส่วนกระเป๋าแบรนด์เนมกุชชี่เป็นของคุณแม่เองส่วนก่อนหน้านี้ที่แตงโมยังอยู่ถามว่าตนได้เข้าไปเอาอะไรหรือไม่ต้องบอกตรงบ้านแตงโมตนไม่อยากเข้าเพราะเขาอยู่กับเพื่อนแฮปปี้ของเขาเข้าไปคุยกันไม่รู้เรื่อง